ก็อยากรู้ไงว่ามันจริงไหมเผื่อว่ามันมันเผื่อว่ามัน เผื่อว่ามันจะได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องลอง คนเรานะครับถ้าถ้าเกิดอยากได้อะไรสักอย่างมันต้องกล้าขอนะครับกล้าขออาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ถ้าไม่ขอเลยคือไม่ได้เลยถูกไหม โปรโมชั่นส่วนลดอะไรต่างๆพวกนี้ ต้องรู้จักถามต้องรู้จักหาต้องรู้จักขอนะครับบางทีมันมีมันมีส่วนลดต่างๆมันมีมันมี มันมีสิ่งดีๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยจะรู้นะครับทุกอย่างทุกเรื่องในโลกเนี้ยมัน มันมีหมดแหละแต่เราก็ไม่ค่อยจะเราก็ไม่ค่อยจะขวนขวายมาถึงปุ๊บจ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินหนี้สินก็เลย เบิกบาน บานเบิกบานเบิกไปกันตามเรื่อง โอเค ก็สี่โมงแล้วเดี๋ยวจะไปดูหนังสตรีมมิ่งต่อจะไปดู ยูมิเซลต่อให้จบซีซั่นหนึ่งนะครับต่อซีซั่นสองทีแรกก็ว่าจะสมัคร Netflix นะครับแต่ว่าเสียดายตังค์ เพราะว่า เอ่อของเอเขาเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ค่อยเน้นให้พ่วงเดี๋ยวนี้ระบบแชร์ระบบหารบ้านระบบแจกรหัสเขา เขาโดนเข้มงวดนะครับ Netflix ก็เลยหยุดแล้วก็มาสมัคร Prime สมัคร Prime ก็เสียเดือนละร้อยสี่สิบเก้าแต่ข้อเสียคือ Prime เนี่ยห้องนอนมันเปิดไม่ได้ทีวีห้องนอนเปิดไม่ได้ Prime ถ้าเกิดเปิดได้นะผมไม่เอา Netflix เลยนะเพราะว่า Prime มีหนังเยอะมีซีรีส์เยอะซึ่งแบบว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ Netflix เลยอะแต่ว่าคือด้วยความที่ทีวีข้างบนเนี่ยมันต้องมันใช้ Netflix ข้างล่าง Netflix ได้ Netflix เนี่ยข้อดีคือซีรีส์เยอะแต่หนังอะหนังก็เป็นรองนะ Prime มีหนังเยอะกว่านะครับ และข้อดีของ Netflix คือทำซับกับพากย์ไทยมันมีเยอะกว่านะต้องยอมรับก็คิดว่าจะสมัคร Netflix แหละอาจจะรอเวลาอีกสักหน่อยขอดู Prime ให้มันแบบเคี่ยนให้มันแบบเหลือน้อยๆหรือแบบไม่เหลือเลยอ่ะแล้วแล้วค่อยสมัคร Netflix ไม่อยากสมัคร แล้วดูแบบสองค่ายพร้อมกันมันเปลืองจ่ายนู้นทีจ่ายนี่ทีเพราะช่วงนี้เงินรายได้ก็โอ้ตายรับสามหมื่นจ่ายห้าหมื่นอะไรเงี้ย ภาระเยอะนะผมก็พยายามพยายามที่จะหาทางเข้าโครงการลดหนี้แก้หนี้ประนอมหนี้ผมไม่อยากจะถึงลงขึ้นลงขึ้นศาลนะก็ต้องพยายามช่วงนี้ก็พยายาม เคลียร์กันอยู่หลายรายพยายามยอมเสียเครดิตนะครับช่วงเนี่ยช่วงช่วงปีที่ผ่านมาช่วงช่วงปีนี้ ก็ยอมที่จะหยุดจ่ายหนี้เริ่มหยุดจ่ายหนี้บางแบงค์พยายามเข้าโครงการแก้หนี้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้ก็พยายามทำกันไป ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ต้องอาจจะต้องคุยอาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลอาจจะต้องหาทนายอาจจะต้องเอ่อประนอมหนี้ไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเนี้ยมันก็ยังมีอีกหลายอย่างชีวิตก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่เคยเจอนะครับแต่ก็อาจจะไม่อยากจะต้องเจอแต่ก็อาจจะต้องเจอไม่อยากจะเจอแต่ก็จำเป็นอาจจะต้องเจออะไรเงี้ย ก็ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะ <laughs> ผมก็จะเป็นกำลังใจให้คุณด้วยเช่นกัน สำหรับทุกคนที่อวยพรมาในปีนี้หรือปีไหนๆหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือส่งความปรารถนาดีมาให้ผมตลอดนะก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะครับรู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็อยากจะส่งความปรารถนาดีสิ่งดีๆกลับมาให้คุณด้วยเช่นกันถ้ามีโอกาสถ้าผมมีเงินวันไหนผมก็อยากจะช่วยหรือทางการเงินหรือเรื่องอื่นๆกับคุณนะครับแต่ถ้ามันไม่มีก็ต้องขอช่วยตัวเองก่อนนะครับขอช่วยครอบครัวก่อนขอช่วย ปลดเปล่าภาระผมก็ผมเป็นคนที่ต่อให้ผมไม่มีเงินยังไงผมจะไม่ไปกู้หนี้ยืมสินนะซึ่งผมอาจจะคิดผิดกับบางคนนะครับ ไม่มีหรือมีก็ไปกู้คนนู้นกู้คนนี้กู้คนนั้นผมกู้ธนาคารก็คือกู้สถาบันการเงินอย่างเดียวนะฮะ มีปัญหามันก็มันก็ต้องก็เคลียร์กันในรอบเราเราเราไม่ได้เคลียร์แค่ภาระหนี้ของเราเองเราต้องไปเคลียร์ภาระหนี้ของคนอื่น ทั้งนอกระบบทั้งในระบบอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แต่ ในชีวิตของคนเราอะแม้บางเรื่องมันจะเหนื่อยแต่มันก็ยัง ยังยิ้มได้นะ ผมเชื่อว่าคุณเองก็เหมือนกัน คุณก็คงมีเรื่องเหนื่อยๆทุกคนแหละคนคนมีเรื่องทุกข์ๆกันทุกคนแหละคนเราถ้าไม่มีไม่มีความทุกข์เลย มีแต่ความสุขทั้งชีวิตมันก็คงแปลกมันก็คงประหลาดนะฮะหรือคุณจะมีความสุขอย่างเดียวทั้งชีวิตมันก็คงแปลกนะฮะ คนเราก็ต้องมีหลายๆอย่างผสมปนเปกันนะครับ ก็หวังว่า ชีวิตของทุกคนก็คงจะดีแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เรามักจะมองว่าชีวิตเราเองต้องดีกว่าคนอื่นบางทีมันก็ไม่จำเป็นนะ ชีวิตเราเองทำให้ดีเราก็รู้สึกดีคนเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมว่าลึกๆเราก็ต้องมีความรู้สึกชื่นชมชื่นใจไปกับเขาด้วยนะ ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตอยากให้ชีวิตตัวเองดีคนเดียวชีวิตคนอื่นแม่งอยากให้แบบตกต่ำตกระกำลำบากทุกข์ทรมานผมว่า ความคิดคุณแย่แล้ว ผมว่าปัญหาผมว่าคุณมีปัญหาแล้วล่ะผมว่ามัน มันไม่ใช่ชีวิตที่ ดีงามมันไม่ใช่ชีวิตที่สวยงามมันเป็นชีวิตที่ ก็แล้วแต่จะมองนะครับก็ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ตลอดห้าสิบปีนะครับ แล้วก็ตลอดถ้าเกิด พูดถึงในช่อง YouTube ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะประมาณสิบสามปีที่อยู่กันมาบางคนอาจจะติดตามเรามาตั้งแต่ช่องสมัยแรกๆบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชมในระยะหลังหรือระยะกลางผมก็ไม่รู้อะ แต่ถ้าคนดูจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมอาจจะพูดไม่ดีนะเพราะว่า สคริปต์ไม่มีตัดต่อไม่เป็นนะครับแล้วก็พูดยาวๆนะฮะ พูดแบบลองเทคนะฮะ คิดอะไรได้ก็พูดแล้วคิดดูคนอายุห้าสิบปีนะ เขาจะพูดอะไรได้บ้างอะ คนอายุห้าสิบนะ ลองคิดดูสิห้าสิบแล้วนะ เลขเลขห้าแล้วอะ เลขเลขห้าแล้วอะ มันก็ต้องมีสับสนก็ต้องมีความลืมก็ต้องมีความหลงก็ต้องมีความแบบ นึกไม่ออกบางทีเราก็ยอมรับนะลืมของไว้ตรงไหนเอาของไว้ตรงไหนเอ๊ะของเอาเอามาหรือยังของวางตรงไหนวะ ของอยู่ตรงไหน หรือว่าทำนั่นหรือยังทำนี่หรือยัง หรือแม้แต่การพูดการพูดการนำเสนอการ present การถามการอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอึกอึกอักอักความคล่องความ เฉลียวความไหวความไวความ ความ ความลื่นไหลอ่ะมันก็จะต่างจากสมัยสักสิบ ยี่สิบ สามสิบปีก่อนเนาะก็ตามอายุที่เพิ่มขึ้น ผมก็พยายามนะเช้าออกกำลังกายแต่ก็ไม่ได้ออกมากนะครับก็ซิทอัพบ้างวิดพื้นบ้างอะไรเงี้ยให้ร่างกายมัน confirm ให้มันแบบเออ แข็งแรงประมาณนึงแล้วก็ไม่อยากจะเป็นภาระของคนรอบข้างเนาะ ถ้าเป็นโรคเป็นภัยเป็นอะไรเราก็ต้องเช็คสุขภาพเราก็ต้องตรวจเราต้องหมั่น หมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกายนะครับเพราะอายุเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยอายุอ่ะห้าสิบก็ถ้าพูดตรงๆก็สวแล้ว เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบตรวจสภาพแต่ถามว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ผม หลับไปตายไปพรุ่งนี้ก็ มันก็เป็นเรื่องของคนที่อยู่ หลังเราคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะเอาไปจัดการ ทรัพย์สินมรดกเงินทองต่างๆหรือการหาเลี้ยงชีพหรืออะไรมันก็ต้องเป็นเรื่องของเขาที่เขาจะต้อง move on เขาจะต้อง life go on ไปนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องของของคนที่จากไปแล้ว เราก็ทำในจุดที่เราทำได้เราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่า มันดีที่สุด เท่าที่ทำได้แต่เราก็ไม่คาดหวัง ที่จะอยู่ค้ำฟ้าหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีเงินเป็นล้านสิบล้านเราทำไม่ได้อยู่แล้วสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังเราก็คาดหวังทำให้มันดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าต้องทำให้ได้ถ้าเราไปสร้างกฎเกณฑ์สร้าง ความกดดันให้กับตัวเราเองให้กับคนรอบข้างมันก็มันก็จะเป็นความทุกข์อ่ะ อย่างวันนี้อากาศประมาณนี้ก็ดีแล้วเราก็มองว่าดีมันอาจจะร้อนหน่อยแต่ก็ดีที่ฝนไม่ตกถ้าฝนตกเสียงมันก็จะเข้ามันก็จะอื้ออื้ออึงอึงมันก็จะ หรือว่า ปกติรถผ่านไปผ่านมาจะเยอะวันนี้มีรถค่อนข้างน้อยมันก็ค่อนข้างเงียบเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ถ่ายคลิปได้สบายขึ้น จะไปนอนดูหนังต่อนะฮะ ก็พูดอะไรว่าครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งน่าจะเกินโอ้เกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ต้องขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่แล้วก็หวังว่าจะหวังว่าทุกๆคนจะติดตามชมช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้มีความ รู้สาระหรือไม่ได้มีความบันเทิงอะไรให้กับชีวิตคุณนะครับแต่ว่า ก็คิดว่าผมก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นพี่คนหนึ่งเป็นน้าเป็นป้าเป็นลุงเป็นอาเป็นน้องเป็นใครก็ได้นะครับ แล้วเราอาจจะได้รู้จักกันในชีวิตจริงหรือว่าคุณอาจจะรู้จักรู้จักผมอยู่แล้วเราอาจจะได้รู้จักกันมากขึ้น ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ หวังว่านะครับหวังว่า long live love หรือว่า long live life นะครับ สวัสดีครับ